ถึงการเลือกหนังสือนะคะ ที่จะมาอ่านในแอปพลิเคชัน Read for the Blind ค่ะ เวลาที่เลือกหนังสือเนี่ย อันดับแรกเลยเคยพูดย้ำหลาย ๆ ครั้งแล้วนะคะ แต่ว่าก็ย้ำอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ลองเลือกหนังสือที่มีก่อน ก็คือมีเป็นเล่ม ๆ เลยค่ะ เพราะว่าแอปพลิเคชัน Read for the Blind เนี่ยมันเป็นแอปที่ใช้ในการบันทึกเสียงเท่านั้น เป็นเหมือนอุปกรณ์อุปกรณ์หนึ่งนะคะ ที่ใช้บันทึกเสียง หนังสือเป็นเล่ม หรือจะเป็นหนังสือที่เป็นอีบุ๊กก็ได้นะคะ แต่ต้องเป็นของอาสาเอง แล้วก็ เช็ครายชื่อกับเจ้าหน้าที่โดยการพิมพ์ค่ะ พิมพ์ชื่อแล้วก็ชื่อผู้แต่งของหนังสือนะคะ ถ้าเพื่อความสะดวกรวดเร็วนะคะ กรุณาอย่าส่งเป็นภาพนะคะ เพราะว่าแอดมินเป็นคนตาบอดนะคะ ก็พิมพ์มาก็อ่านได้ค่ะ ใช้ screen reader อ่านนะคะ เสร็จแล้วรอเจ้าหน้าที่เช็ค สาเหตุที่ต้องเช็คแบบนี้ เพราะว่าเรามีการอ่าน2แบบนะคะ ก็คืออ่านลงคอมพิวเตอร์ด้วย อ่านผ่านแอปพลิเคชันด้วย เพราะฉะนั้นฐานข้อมูลของทางในห้องสมุดเราเองเนี่ยก็จะเป็นรวมส่วนกลางระหว่าง โปรแกรมคอมพิวเตอร์ด้วยแล้วก็แอปพลิเคชัน2โปรแกรมนี้นะคะ เราก็จะไม่อ่านซ้ำกันอยู่แล้ว ก็เลยต้องเช็คกับเจ้าหน้าที่ก็อดใจรอการตอบกลับกันสักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นค่ะ ก็จะมีขั้นตอนแจ้งให้ว่าหลังจากนี้ปุ๊บพอจองอ่านขอรายละเอียดอาสาเรียบร้อยแล้วปุ๊บก็ ค่อยไปสร้างหนังสือ ทีนี้การสร้างหนังสือค่ะ มันจะมี2แบบ คือในเมนูของสร้างหนังสือใหม่เนี่ยตรงเนี้ย ให้เลือกสแกน ISBN ก็ได้ หรือ กรอกข้อมูลก็ได้ ถ้าสมมติบางท่านเนี่ยสแกน ISBN แล้วมันไม่ขึ้นเนี่ยกรอกเองเลยนะคะ เพราะว่าแสดงว่าไอตัว หนังสือเล่มนี้มันอาจจะยังไม่ได้มีอยู่ใน database ของเรา ก็ เป็นลักษณะเป็นการอำนวยความสะดวกอะค่ะ การสแกน ISBN ก็ให้กับอาสาสมัคร อย่างเช่น กรณีว่าหนังสือเล่มนี้มีกี่บทหรือสร้างหัวข้อมาให้เราแล้วอะไรแบบนั้นนะคะ แล้วก็ โดย ถ้าระบบสร้างให้เนี่ยมันจะมีหัวข้อหลักๆ ก็คือ ชื่อหนังสือ ปกหน้าปกในคำนำสารบัญพวกนี้อย่าลบนะคะ หนังสือถ้ามีแบบนี้โดยปกติหนังสือมีอยู่แล้วค่ะ หน้าปก หรือว่าหัวข้อแรกก็จะอ่านตาม pattern ของเรา ปกในมีอยู่แล้วก็คือรายละเอียดหนังสือนะคะคำนำสารบัญส่วนใหญ่มีอยู่แล้วค่ะ ก็ให้ยึดเอาไว้แล้วก็ค่อยไปสร้างหัวข้ออื่นๆเติมเพิ่มเข้าไปในโครงสร้างหนังสือ แล้วก็ค่อยทดลองบันทึกส่งตัวอย่างมาให้เจ้าหน้าที่ฟังก่อน ก่อนที่จะอ่านจนจบนะคะ อันนี้ก็ย้ำเอาไว้เป็นเบื้องต้นค่ะ ถ้าเกิดสงสัยอะไรสอบถามข้อมูลได้ทางข้อความเพจของ Read for the Blind ได้เลยค่ะ